สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Doctor Green วันนี้นะคะก็มากับเครื่องทำน้ำอ่อนนะคะ แก้ปัญหาน้ำกระด้างนะคะสำหรับเครื่องซักผ้านะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่าเวลาที่จะซักผ้านะคะ ใช้เครื่องซักผ้าหรือว่าจะซักมือเนี่ยนะคะ เวลาที่จะใช้เอาน้ำเนี่ยนะคะมาซักเนี่ยก็คือบางครั้งเนี่ยต้องใช้แบบโอ้โหแฟบเยอะนะคะ หรือว่าเป็นผงซักฟอกเนี่ยคือต้องใช้เยอะมากนะคะ มากกว่าผิดปกตินะคะ ก็คืออยากจะแก้ปัญหานี้ให้หมดไปนะคะ ก็แนะนำว่าให้มาใช้เครื่องทำน้ำอ่อนนะคะ แก้ปัญหาน้ำกระด้างนะคะสำหรับการซักผ้าค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะออกแบบมานะคะสำหรับเป็นการซักผ้าหรือว่าใช้กับเครื่องซักผ้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหรือซักมือเนี่ยแก้ปัญหาน้ำกระด้างนะคะ ที่สำคัญนะคะช่วยให้ฟองเนี่ยมันเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำนะคะ ประหยัดผงซักฟอกด้วยติดตั้งการใช้งานก็คือง่ายมากนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องกรองน้ำสำหรับซักผ้านะทุกคนเป็นสินค้าใหม่แล้วกันนะคะ ที่จะช่วยนะคะ เพราะปกติเนี่ยถ้าเราน้ำที่บ้านเราอ่ะมันเป็นน้ำกระด้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องใช้แฟบเยอะผงซักฟอกก็คือแบบต้องเทไปแบบครึ่งถุงนี่แทบจะไม่มีฟองเลยใช่ไหมคะ ก็ตัวนี้ค่ะมันจะช่วยในเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพในการซักทำให้เราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มน้อยลงนะคะ หรือว่าใช้พวกแฟบน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยป้องกันการเกิดตะกันตามผนังของเครื่องซักผ้านะคะ หรือว่าไปอุดตามก๊อกน้ำหรือว่าตามในเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้มันแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูไม่สะอาดรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เครื่องซักผ้าเนี่ยอาจจะประสิทธิภาพในการซักเนี่ยน้อยลงก็ได้นะ แล้วก็ทำให้เสื้อผ้าเราเนี่ยทำไมคะจีแบบเขาเรียกว่าสีมันซีดอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เกิดแบบว่าใช้ผงซักฟอกเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทำให้ผิวหนังเราเนี่ยเวลาใส่เสื้อผ้าไปอาจจะคันระคายเคืองก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นการแก้ปัญหาน้ำกระด้างนะคะ แปลงจากน้ำกระด้างให้เป็นน้ำอ่อนอืม โดยการนะคะแทนที่เกลือนะคะกับแคลเซียมแมกนีเซียมนะคะโซเดียมเนี่ยมาช่วยนะคะ ที่สำคัญนะคะตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นเขาเรียกว่าการเปลี่ยนน้ำกระด้างให้เป็นน้ำอ่อนโดยแทนที่เกลือของแมกนีเซียมนะคะ แล้วก็แคลเซียมด้วยอะไรคะโซเดียมผ่านเม็ดเรซินนะคะที่มีคุณภาพนะคะ ในเรื่องการกรองด้วยนะคะทุกคนค่ะค่ะแล้วก็มีคนใช้กันเยอะมากนะคะ เพราะว่าหลายคนจะถามว่ามีใครใช้บ้างไหมเนี่ยอะไรเงี้ยไม่เคยเจอไม่เคยได้ยินนะคะ คนใช้กันเยอะมากนะคะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะจ๊ะ ค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าผู้ใช้เองก็สามารถที่จะดำเนินการนะคะ ก็คือเป็นการติดตั้งเองได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานนะคะ ติดตั้งอะไรเงี้ยคือสามารถที่จะทำเองได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหน้าตาก็คือสวยงามออกแบบดีไซน์ดีมากนะคะสำหรับใครนะคะสนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ ดี อาร์ จี อาร์ ดับเบิลยู เอ็น ได้เลยค่ะ